ไปกันเลยแก ไปกันเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้าร้านกาแฟแกเอ้ย มาชิมกาแฟริมน้ำตกบนเขาใหญ่ครับผม บรรยากาศด้านในครับ ก็เดินลัดเลาะผ่านแล้วครับ นี่เดินผ่านร้านกาแฟ ก็จะมีประมาณนี้ครับ <laughs> นี่ สวยมากเลยครับผม นี่ครับ นี่ มีทางเดินไปทางนี้ด้วยครับผม เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เขียวขจีครับผม นี่ด้านล่างครับ มีอะไรจะพาไปดูครับผมนี่ โอ้ ต้นพงต้นไผ่เป็นธรรมชาติสุดๆ เลยครับผมนี่ ผมได้ฟิลเลย นี่แกเอ้ย ได้ฟีลเหมือนได้อยู่ป่าอเมซอนเลย มีน้ำตก นี่ก็เป็นโซนวินเทจครับผม นี่ โอ้ย ชอบบรรยากาศเขาแท้ๆ ฉันน่ะ นักท่องเที่ยวก็นั่งกินอาหารอยู่นี่ นี่ฉันก็จะพาเดินดูต่อแกเอ้ย นี่เลี้ยวซ้ายแกเอ้ย ตามมาดูข้างในแกเอ้ย อุ้ย เขาจัดบรรยากาศได้แจ๋วเลยแกเอ้ย อู้ ฉันก็ยังชอบเลยเด้แกเอ้ย เหมาะสำหรับเที่ยวกันเด้ นี่ก็ได้ฟีลเหมือนอยู่ในป่าลึกเลยครับผม <laughs> เหมือนที่เขาถ่ายทำหนัง หนังแบบตื่นเต้นน่ะ